สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท,ท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอแนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของอในตัวนี้ก็จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับไอเทมของคนที่เล่นเกมฟรีไฟโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมฟรีไฟมีไอเทมตัวใหม่ที่เขาอัปเดตมาจากทางของ d t แท็ให้กับทุกๆท,ท่านได้รับทราบโดยเฉพาะคอเกมของเกมฟรีไฟ ได้รับรู้รับทราบกันนะครับเกี่ยวกับโปรโมชั่นไอเทมที่ออกมาณตอนนี้ซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่ออกมาเมื่อวันที่18พฤษภาคม2564ที่ผ่านมาแล้วก็วันที่บันทึกคลิปก็คือ20พฤษภาคม2564นะครับและก็โปรโมชั่นตัวเนี้ยก็สามารถที่จะใช้ใช้ใช้โปรโมชั่นไอเทมตัวนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่30มิถุนายน2564 โดยโปรโมชั่นไอเทมตัวนี้สามารถที่จะกดสมัครได้ทั้งแบบบินรายเดือนหรือจะเป็นในระบบเติมเงินทั้ง2แบบครับ d t แทในระบบเติมเงินหรือจะเป็น DT แทระบบบินรายเดือนก็สามารถที่จะกดสมัครกันได้เลยถ้าเป็นแบบบินรายเดือนเนี่ยเขายังไม่รวมภาษีนะครับเดี๋ยวค่อยไปรวมภาษีอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบเติมเงินก็จะรวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วกับโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้เป็นโปรโมชั่นไอเทมปืน สำหรับคนที่เล่นเกมฟรีไฟนะครับจอหัวมาเรียบร้อยนะครับตามที่เห็นในรูปนาะตอนนี้ก็คือว่าเจอเด็กห้าวใส่ต้องใช้ฟักทองนี่ก็คือปืนไอเทมใหม่ล่าสุดที่ดีแทกออกมานะตอนนี้กับโปรโมชั่นปืนตอนนี้แหละนะครับ e v i l p u m p k i n รุ่น m x 8นะครับมีอัตราการยิงบวกบวก อัตราความแม่นยำบวกบวก1นะครับอัตราการยิงนี่บวก2บวกบวกก็คือบวก2แล้วก็ความแม่นยำบวก1ส่วนความเร็วรีโหลดนี่คือลบลบ1แล้วก็ได้กล่องในการเปิดไอเทมจำนวน1กล่องพร้อมทั้งได้เล่นเกมฟรีไฟฟรี30วันโดยมีราคา20บาทเฉพาะเล่นเกมฟรีไฟอย่างเดียวนะครับโปรโมชั่นตัวนี้ เล่นเกมฟรีไฟฟรีอย่างเดียวส่วนเกมอื่นนั้นต้องเสียเงินกินเงินเพราะมันเป็นแพ็กเกจเสริมพิเศษขึ้นมาสำหรับการซื้อไอเทมปืนตัวนี้แล้วก็ดีแท็กเขาก็แถมให้เรานั้นเล่นเกมฟรีไฟฟรีจำนวน30วันซึ่งกล่องกล่องนี้มีราคา20บาทได้1กล่องนะครับกดดอกจันท5 6ดอกจันทร0์ ดอกจัน84880344เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนี่คือคือโปรโมชั่นแบบ20บาทเราก็จะได้ปืนฟักทองปืนนี้แล้วก็ได้กล่องไอเทมจำนวน1กล่องพร้อมทั้งแถมในการเล่นเกมฟรีฟ f r e ฟรี30วันเล่นเกมฟรีฟ r อย่างเดียวนะครับเล่นเกมอื่นเสียเงินกินเงินแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เล่นเกมฟรีฟล r ก็คือเล่นฟรี30วันสำหรับแพ็กเกจตัวนี้ ซึ่งมีแบบ20วันกับแบบ200วันแบบสอง่าไม่ใช่2อ0วันแบบยี่สิบาทกับแบบ2 0 0ร้อบาท2ี่สิบาทเนี่ยได้หนึ่งกล่องแต่ถ้าเป็นสองร้อยบาทเนี่ยได้สิบหนึ่งกล่องสิบบวกหนึ่งกล่องนะครับก็คือส1บกล่องนั่นแหละแต่ผมเรียกว่าสิบหนึ่งกล่องเป็นกล่องไอเทมตัวนี้แหละปืนฟักทองเนี่ยนะครับเป็นปืนรุ่นนี้เลยถ้า20สบาทเนี่ยได้กล่องเปิดไอเทมจำนวนหนึ่งกล่อง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น200บาทได้กล่องเปิดไอเทมจำนวน11กล่องเดี๋ยวเราค่อยไปดูรา,ายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับพร้อมทั้งรหัสในการกดสมัครก็ดอกจัน156ดอกจัน191ดอกจัน848803 4สี่เหลี่ยมแล้วก็กดทูออกสำหรับอไอเทมปืนฟักทองตัวนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า20บาทเนี่ยได้1กล่องสำหรับกล่องไอเทมแล้วก็ได้ปืนตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็น200บาทได้1 1กล่อง สิบวกหกล่องก็เป็น11กล่องอะนะครับแล้วก็เล่นเกมฟรีไฟฟรีสามสิบวันแต่ถ้าเกิดเล่นเกมอื่นๆก็เสียเงินสําหรับแพ็กเกจตัวนี้นะครับนี่คือสิ่งที่นํามาบอกมากล่าวทุกๆท่านกันนะครับก่อนที่จะไปถึงในส่วนของอส่วนอื่นๆของโปรโมชั่นเกมฟรีไฟ,ฟนะครับไปชมผู้สนับสนุนกันสักนิดนึงนะครับพักชมโฆษณากันสักนิดนึงกับโปรโมชั่นเน็ตใต้ดิน เป็นเน็ตแบบไม่แอนไม่ลดสปีดการเปิดเบอร์ใหม่ของ d t แทในระบบเติมเงินพร้อมทั้งได้โทรฟรีทุกราขายกันด้วยการโทรฟรีนี้โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน15นาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้วางโทรวางโทรวางโทรตลอด24ชั่วโมงตลอด30วันนะครับกับโปรโมชั่นตัวนี้เปิดเบอร์ใหม่ของ d t แทในระบบเติมเงินหรือจะเป็นลูกค้าเบอร์เก่าก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เบอร์เก่าบางเบอร์สมัครได้ โดยจะต้องติดต่อไปที่จังหวัดสตูลซึ่งโปรโมชั่นใต้ดินตัวนี้มีขายที่จังหวัดสตูลที่เดียวเท่านั้นเราขอซื้อขอสมัครจากร้านที่อยู่ในจังหวัดสตูลเราก็สามารถที่จะนําไปเล่นในจังหวัดไหนก็ได้ได้ทุกจังหวัดนะครับเล่นได้ทุกจังหวัดแต่จะต้องสมัครจากจังหวัดสตูลเท่านั้นโดยโดยเราจะต้องติดต่อไปที่เพจร้านสารวุฒคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล0 7น7 5 0 8 0 8 8สาขามะนงัง ขามีสาขามานางสาขาลางงูสาขาควนกาหลงแล้วก็จะเป็นธุรกิจในเครือก็คือร้านสาราวุฒคอมพิวเตอร์โมบายแต่ไม่ใช่ร้านสาราวุฒโมบายนะครับเป็นธุรกิจในเครือของร้านสาราวุฒคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดต่อเพื่อขอสมัครโปรโมชั่นแพ็กเกจนี้ได้เลยสําหรับคนที่เปิดเบอร์มาใหม่แล้วหรือว่าจะเป็นคนที่เปิดเบอร์เก่าอยู่นะครับโดยมีค่าเปลี่ยนเนี่ยค่าสมัครเนี่ยหนึ150บาทนะครับบวกเพิ่มอีก150บาท จากแพ็กเกจ2เมตร120บาท30วัน4เมตร150บาท30วัน10เมตร200บาท30วันนะครับาราคาเม็ดบวกกับค่าบริการก็จะเป็นเงินสุทธิอย่างเช่นเราจะสมัคร2เมกซก็120บาทบวกค่าบริการ150เป็น270ถ้าเราจะสมัคร4เมตร150บาทบวกกับค่าบริการ150เป็น300บาทสุทธิหรือเราจะสมัคร10เมตร200บาทบวกกับค่าบริการ150เป็น350บาทสุทธิ นี่คือสำหรับคนผู้ชมที่ต้องการจะสมัครโปรเนต็ตใต้ดินของ DT e ทในระบบเติมเงินนะครับซึ่งโปรโมชั่นตัวนี้มีขายที่จังหวัดสตูลที่เดียวเท่านั้นหรือคุณผู้ชมต้องการจะซื้อซิมจากที่เขาก็สามารถเลือกเบอร์ได้นะครับเป็นเบอร์มงคลเบอร์สวยเบอร์สวยมงคลหรือจะเป็นเบอร์เลียงมงคลนะครับก็สามารถเลือกเบอร์ได้ที่ร้านสรลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลน,นะครับขอบคุณที่ลงโฆษณาในคลิปคลิปนี้นะครับ ทีนี้มาดูของเรากันต่อครับเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าเป็นไอเทมสำหรับเกมฟรีไฟลบอกไปแล้ว20บาท30วันโดยการเล่นเกมฟรีไฟลฟรีอย่างเดียวพร้อมได้รับไอเทมเกมฟรีไฟลฟรีก็ค,คือปืนฟักทองเมื่อกี้นะครับพร้อมทั้งได้กล่องเนี่ยจำนวน1กล่องกดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์ขออภัยกดรหัสดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์สามศูนย์ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ ส่วน200บาทที่บอกไปเมื่อกี้นะครับได้30วันเหมือนกันซึ่งเป็นการเล่นเกมฟรีไฟฟรี Free 30วันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเล่นเกมอื่นเสียเงินกินเงินแล้วก็ได้กล่องไอเทมปืนจำนวน11กล่องนะครับ11กล่องกดสมัครดอกจัน156ดอกจันท9 1 1ดอกจัน8488034 4สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนี่คือ ของแพ็กเกจตัวนี้นะครับแพ็กเกจตัวนี้มี2ราคาก็คือ20บาทกับ200บาท20บาทกับ200บาทนะครับแพ็กเกจที่ได้ปืนฟอกทองตัวนี้ดู2แถวแรกที่ผมระบายดำเอาไว้นะครับซึ่งได้เล่นเกมฟรีไฟฟรีอย่างเดียว5เกมที่เหลือนั้นที่ข้างใต้5เกมที่เหลือที่บอกว่าเล่นเกเล่นฟรี5เกมนั้นอีกโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแพ็กเกจของโปรโมชั่นตัว20แต่เราสามารถที่จะซื้อเพิ่มก็ไปได้นะครับสมัครสมัครแบบแพ็กเกจเล่นฟรี5เกมแล้วก็สามารถที่จะซื้อแพ็กเกจตัวนี้เพิ่มก็ไปได้จะซื้อซื้อแบบ20บาทก็เพิ่มก็ไปได้ซื้อแบบ200บาทก็เพิ่มก็ไปได้นะครับคุณผู้ชมสมัครพื้นฐานก่อนก็ได้แบบ7วัน15วัน30วันนะครับแบบ50วัน210วันอ่า210บาท50บาทหรือจะเป็น2 6 5บาทหรือจะเป็น 640บาทนะครับและหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ค่อยซื้อปืนเพิ่มค่อยซื้อปืนเพิ่มมาเป็น20่บบาทเพิ่มมาหรือ200บาทเพิ่มมาพร้อมทั้งได้กล่อง1กล่องกับกล่อง11กล่องนะครับกดรหัสตามที่เห็นณตอนนี้นี่คือได้ปืนฟักทองนะครับก็อธิบายแบบแบบละเอียดนะครับแบบย้ำไปะย้ำมาแบบละเอียดว่าถ้าโปรโมชั่นแพ็กเกจปืนฟักทองตัวนี้คุณผู้ชมได้เล่นเกมฟรีไฟฟรีอย่างเดียว 30วันเลยแบบ20บาทเนี่ยได้กล่อง1กล่องแบบ20บาทได้กล่อง1กล่องกดดอกจัน1 5 6ดอกจัน 03, 0, 0, 8, 48, 8, 0 3 0ย์ดอกจัน848สี่4สี่เหลี่ยมโทรออกแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณผู้ชมต้องการจะได้ปืนพกทองแบบนี้แล้วก็ได้กล่องเนี่ยจำนวน1 1กล่องอยากได้จำนวน11กล่องคุณผู้ชมก็ซื้อในแพ็กเกจราคา200บาทแบบเติมเงินรวมภาษีแล้วนะครับแบบเติมเงินรวมภาษีแล้ว แต่แบบบินจดทะเบียนรายเดือนนั้นค่อยไปบวกภาษีอีกครั้งหนึ่ง20บวกภาษีเจดเปเซก็2องร้่อยี่สิบยี่สิบประมาณยี่สิบเท่าไหร่อะภาษีเจ็ดสองสิบสี่ประมาณยี่สิบสองบาทถ้ายี่สิบนะยี่สิบสองบาทถ้าสองร้อยก็สองร้อยสิบสี่บาทนะครับนั่นคือรวมภาษีในระบบบ,บินรายเดือนก็กดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันหนึ่งเก้าหนึ่งดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมถูกออกนะครับ นี่คือแบบโปรโมชั่นตัวเลขกันก่อนทีนี้เรามาดูในโปรโมชั่นตัวที่2ก็คือปืนปืนเทพฟ้าประทานโดยปืนเทพฟ้าประทานนี้นะครับมีอัตราในการยิงบวก1มีความเร็วรีโหลดลบ1แล้วก็แมกกาซีนบวก2แล้วก็โปรโมชั่นแพ็กเกจนี้ได้เล่นเกมฟรี5เกมมีเกมฟรีไฟมีเกม ROV มีเกมอีก3ามเกมที่เล่นฟรี ซึ่งได้ปืนเทพฟ้าประธานนะครับแบบเจวันตรงนี้50บาท7วันหน้านะครับที่ผมระบายดำด้านล่างที่ผมระบายดำด้านล่าง70บาท50วันอ่าไม่ใช่7จวัน50บาทรวมภาษีแล้วเล่นเกมฟรีฟรีเล่นเกมอื่นๆฟรี5เกมดังที่เห็นในรูปนะครับดังที่เห็นในรูปนี่คือหเกมเล่นฟรีพร้อมได้ทั้ง ไอเทม50บาทเนี่ยได้กล่องไอเทมจานวน2กล่องคือปอกล่องไอเทมที่เป็นปืนที่ฟ้าประทานนะครับแล้วก็210บาท15วันได้กล่องไอเทมจานวน6กล่องแล้วก็265บาท30วันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าได้กี่กล่องแต่มันต้องได้ได้มากกว่า6กล่องอยู่แล้วแหละน่าจะ6หรือ7 7กล่องประมาณนี้แหละ แล้วก็640บาท30วันนะครับได้กล่องไอเทมจำนวน17กล่องแล้วก็ได้ตัวสร้างห้องจำนวน3ใบแล้วก็เล่นเกมฟรีไฟฟรีเกม ROV ฟรีเกมส p ปียนี้ฟรีเกม PUBG ฟรีเกม Call of อันนี้ฟรีนะครับนี่คือ5เกมที่เล่นฟรีก็คืออยู่ในแพ็กเกจโปรโมชั่นตอนนี้ได้ปืนเทพฟ้าประธานในการเล่นเกมฟรีไฟนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ ในระบบบินรายเดือนก็รวมภาษีไปต่างหากนะครับอันนี้เป็นระบบเติมเงินรวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเป็นระบบเติมเงินใน50บาทรวมภาษีแล้วแล้วก็2 1 0บาทก็รวมภาษีแล้ว2องรบาทก็รวมภาษีแล้ว6กรบาทก็รวมภาษีแล้วในระบบเติมเงินรวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเ่าเป็นระบบบินรายเดือนก็เขาค่อยไปคิดรวมภาษีอีกครั้งหนึ่งตอนสิ้นเดือนตอนรวมบินรวมยอดนะครับเขาจะไปรวมภาษีอีกครั้งหนึ่ง วิธีกนนารกดสมัครก็ตามที่เห็นตรงนี้เลยนะครับแบบ50บาท7วันปืนเทพฟ้าประธานก็ดอกจัน1 5 6ดอกจัน0 4 9ย์ดอกจัน8 4 8สี่4 4เหลี่ยมถูกออกได้เล่นเกมฟรีห้าเกม210บาท15วันรวมแวดแล้วรวมภาษีแล้วดอกจันหนึ่งหดอกจัน1 9 9ดอกจัน848 8, 8 0 3 44, 4 4สี่สี่เหลี่ยมถูกออกได้เล่นเกมฟรีห้าเกมส่มวน2 6 5บาท30วันรวมภาษีแล้ว ได้เล่นเกมฟรี5เกมเหมือนกันนะครับแล้วก็กดดอกจันหนึ่งหดอกจัน265หดอกจัน848803 4 4าสี่เหลี่ยมโทรออกส่วน640บาท30วันรวมภาษีแล้วเช่นกันได้เล่นเกมฟรี5เกมกดดอกจันหนึ่งหดอกจันห99ดอกจัน848803 4 4าสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนี่คือในส่วนของแพ็กเกจพิเศษสำหรับคนที่ ชื่นชอบในการเล่นเกมฟรีไฟโดยเฉพาะเลยนะครับเล่นเกมฟรีไฟโดยเฉพาะเลยเน้นเกมฟรีไฟเป็นหลักนะครับสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้ที่นํามาฝากทุกๆท่านกันได้ทั้งปืนปืนปืน,ปนฟักทองอ่าผมขอเลือกเป็นเรียกเป็นปืนฟักทองก็แล้วกันนะครับได้เป็นปืนฟักทองก็มี2แพ็กเกจราคาที่เราสามารถที่จะซื้อเพิ่มเข้ามาหรือจะเป็นแพ็กเกจปืนเทพฟ้าประทาน ก็มี4 5ราคา4ราคาให้เรากดสมัครกันได้นะครับนี่คือสิ่งที่นำมาบอกมากล่าวกันนะครับโดยปืนเทพฟ้าประธานนี้หมดเขตสมัคร31มสึพฤศจกายน2564นะครับส่วนปืนฟักทองผมขอเรียกเป็นปืนฟักทองหมดเขตสมัคร30มิถุนายน2564ายเพราะฉะนั้นปืนฟักทองเพิ่งออกมาส่วนปืนเทพฟ้าประธาน ออกมาก่อนนะครับก็เลือกสมัครกันได้เลยเลือกสมัครกันได้เลยนะครับว่าจะเอาปืนเทพฟ้าประธานหรือจะเอาปืนฟักทองซึ่งเป็นไอเทมตัวใหม่ล่าสุดซี่ออกมาณนะตอนนี้วันที่บันทึกคลิปก็20พฤศจิกายน2564นะครับดูในช่วงของโควิดในรอบที่3ออกจากบ้านก็ใส่แมสใส่หน้ากากาอนอามัยกันด้วยแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะครับเพื่อสุขะลักษณะ ของทุกๆท,ท่านเราจะได้ปลอดโรคปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ